เพลงฮักสาว 26 อำเภอขอนแก่น ยอยศสาวงามอำเภออีสานแดนถิ่น ยนโฉมยุพินวิไลกว่าถิ่นฟ้าไหน บอกรักแล้วนะจะรักเธอด้วยหัวใจ หลงรักสาวแวงใหญ่ สาวบ้านไผ่คนน้ำใจดี สาวชนบท เมืองพลแวงน้อยบ้านฝาง ไม่เคยจืดจางถึงจะอ้างว้างมานานนับปี สาวหนองเรือเมืองชุมแพช่างสวยงามโสภี สุดแสนจะยินดี พระยืนมีดีสตรีไทย น้องสองห้องเกี่ยวดองกันเถิดนา ผู้บ่าวมันจาไม่ได้ลาสาวโคกโพชัย สาวน้ำพองเขื่อนอุบลรัฐพูดตรงจากใจ โนนศิลานั่นไง อกหักทำได้กับเรา อำเภอเมืองขอนแก่นดินแดนสวรรค์ ทุกคำจำนั้นคงไม่ว่ากันสาวเวียงเมืองเก่า อำเภอภูเวียงพูดออกสำเนียงไพเราะไม่เบา ฮักหลายเด้อสาวเจ้า ภูมิลำเนาแห่งเขาสวนกวาง สาวบ้านแฮดคู่แฝดยังอยู่ดีไหมนอ ภูผาม่านคนรออยากสิไปขอตกลงปลงใจ ฮักสาวกระนวลชื่อกระถินดินแดนถิ่นไกล ถ้าหากไว้เนื้อเชื่อใจคงสิไปได้แต่งงาน อยากจะเดินดูเคียงคู่กับสาวงามคำ อดีตรักเคยจำสาวหนองนาคำกระซิบข้างหู สำสูงงามเลิศสุดแสนประเสริฐเลิศหรู เปื่อยน้อยชมตรูสาวสีชมพูคู่ใจ อยากบอกใครใครว่าห่วงใยที่สุด รักเลยจึงมาสะดุด มาสิ้นสุดที่ตรงหัวใจ อยากบอกอำลาว่าหัวใจต่อไปไม่ไหว จึงต้องตัดสินใจเหนือสิ่งอื่นใดจำต้องขอลา